สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจ้แดงสิพามาย่างเนาะจ้ะ ย่างเทิงเขาเบิ่งดูงามบ่พี่น้อง นี่ เนี่ยพี่น้องเทิงภูเขาเบิ่ง งามบ่จ้า ขึ้นมาย่างเทิงภูเขาแล้วจ้ะนี่ หนีโควิดขึ้นเขาจ้ะ กลับนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งวิวสวยๆเนาะจ้ะเนาะ ทั้งภูเขามีหิมะแล้วเด้อพี่น้อง งามบ่พี่น้อง เนี่ย วิดีโอ พูดละพี่น้องเอ้ยหนีโควิดขึ้นเขาจ้า
Geht's schon auch, aber ist nicht zu empfehlen.
Et elle découvrit une cour qu'elle n'avait jamais visitée. Elle dit, oh, tiens donc, cette cour. Intéressant. Si j'allais la visiter. Hein? Quoi?
ชมวิวจ้า วิดีโอ บู๊ดพ่อใหญ่สูงสูงคุณจ้าพาพี่น้องย่างชมหิมะมื้อนี้บู๊ดพ่อใหญ่พี่น้องอยู่สูงสูงคุณมื้อนี้ว่าได้เอาขากล้องมาจ้ะอาจสิสั่นเด้อพี่น้อง
Saman, komm.
Ja. งามบ่จ้า ขึ้นเทิงเขาสูงสุดเลยจ้ะมื้อนี้
Saman schließt damit an. Mit anschließen.
Ja.
Ich werde nicht so lange stehen bleiben, weil man schwitzt.
โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยย่างระวังเด้อนี่พี่น้อง
Komm jetzt.
หางจูวาเทนวิวสวยไหมจ้าต้องระวังเลยนี่พี่น้องเอ้ยมันมืนหุ่นพ่อใหญ่ไปข้างหน้าคุณน่ะว่าทากันเลยพาพี่น้องมาชมวิวสวยๆอีกแล้วจ้ามื้อนี้หุ่นพี่พ่อใหญ่ฮาซีเอราวินว่าทากันเลยพี่น้องเอ้ยหุ่นไปหน้าไม่ถอยหลังตัวนี้พ่อใหญ่นี่เอาวิวให้พี่น้องเบิ่งน้ำบรรยากาศเทิงภูเขาจ้า มีแต่หมอกจ้าข้างบนเห็นบ่พุ่นอ่ะ หมอกกับหิมะจ้า มื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องมาสั่นในเด้อพี่น้อง เนี่ยทางย่างก็ได้ เบิ่งเอาโลดบาดนี่ ต้องย่างระวังจ้ามันมื่น ว่าใหญ่บ่ถ่า เบิ่งดูพี่น้องทางย่าง ไต่เขาขึ้นมาเด้นี่พี่น้องเอ้ย มายามใดก็มาไต่ตะเขาเลยจ้ะ ห้อยเข้าเจ้ามื่นก็มีเด้นี่พี่น้องเอ้ย เจ๊แดงก็สิค่อยๆย่างไปนี่ละจ้ะ อือให้พี่น้องเบิ่งไปนำ พูดนะ
Schau mal, komm jetzt, wir müssen weiter.
Ja, warten. Video halten. บอกให้พ่อใหญ่มาจับ กล้องให้จ้ะ ว่าทากันนี่โอ้ย จังไดน้อ ทางย่างก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ย้อนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งวิว <laughs> ข้างล่างว่าท่านมีน้ำแข็งดอกจ้า มีแต่เทิงภูเขานี่แหละน้ำแข็งปูนพ่อใหญ่เทิงเทิงปุ่น เขาหนีจากเจ๊แดงหมดละ เจ๊แดงข้าจะถ่ายวิดีโอเห็นบ่ผมพ่อใหญ่ยืนเมืองเกิงอยู่พุ่น Warten. Kannst du halten?
Ja, wir müssen weiter.
Ja, ich weiß.
Jetzt nicht hier vor der Zeit.
Nicht lange machen.
Ja. Weil das ist kalt da oben, kann nicht so lange rumstehen.
Ja.
Ja. Dann wieder zurück.
Uh, uh, uh.